ด่านทะเลสาบแห้งเหือด
ใครกล้าทำตัวอวดดี สหายทั้งสอง เจ้าทำลายด่านภูผาของข้าทำไม การบ่มเพาะของสองคนนี้ไม่ด้อยไปกว่าข้า
เรากำลังเล่นอยู่ในทะเลสาบ และถูกบังคับให้จ่ายค่าผ่านทางโดยศิษย์ของเจ้า ทำให้ข้ารู้สึกไม่สบอารมณ์ ดังนั้นข้าจึงมาที่นี่เพื่อสั่งสอนเจ้า
เป็นความผิดของเราที่เก็บเงิน แต่สหาย เจ้าทำลายด่านภูผาของข้า มันทำเกินไปไหม
ทำเกินไปหรอ อะไรคือตราบาปของชาวประมงในอดีต เกิดอะไรขึ้นกับนักท่องเที่ยวที่ผ่านทาง เจ้ารู้ว่าเหรียญจักรพรรดิคือความมั่งคั่งของคนธรรมดา ถึงอย่างนั้น เจ้ากลับพูดว่าข้าทำเกินไปงั้นหรอ
อภัยให้ข้าด้วย ข้ามีตาหามีแวว ปล่อยข้าไป
ข้าปล่อยเจ้าไปได้ ตราบใดที่เจ้าปลดด่านทะเลสาบแห้งเหือด
ไม่มีทาง ปลดด่านทะเลสาบแห้งเหือด แล้วศิษย์จะเอาอะไรกิน เงินที่ปล้นมาส่วนใหญ่ถูกส่งให้กับเบื้องบน
ส่งมันให้เบื้องบนเหรอ เป็นไปได้ไหมว่าเจ้าพึ่งใบบุญนิกายใหญ่
มันไม่ใช่นิกายใหญ่ แต่เป็นตระกูลขุนนาง เมืองเฉียนหู่อยู่ภายใต้การควบคุมของเขตผิงซี่แห่งแคว้นหลิงหยู ในอาณาจักรหลิงหยู มีตระกูลใหญ่ จูเฉียนหูเหมิน และเราต้องบรรณาการให้พวกเขาทุกปี ฮ่าฮ่าฮ่า สหาย เจ้าปล่อยข้าไปดีกว่า บุตรของตระกูลจูมาเก็บบรรณาการ สิ่งสำคัญคือ เจ้าต้องหลบหนีอย่างรวดเร็ว
ข้าคิดว่าช่างมันดีกว่า ตระกูลทองคำมีมรดกที่ฝังลึก ไม่จำเป็นต้องขัดแย้งกับพวกเขา
ทำไมองค์หญิงมิหกเพลิงถึงกลัวที่จะล่วงเกินตระกูลทองคำ อายุเจ้ามากขึ้น ความกล้าก็น้อยลง
ข้ากลัวเขาเหรอ ไอ้หนูอย่างเขาสิบคน ข้าก็ไม่ถือสาที่จะสู้ด้วย ปล่อยเขาไป แล้วดูข้าอัดเขาปางตาย
แม้แต่ตระกูลทองคำก็ไม่กลัว ข้าไปยั่วยุตัวตนแบบไหน
ประมุขนิกายการหู เจ้ามัวทำอะไรอยู่ ทำไมไม่ออกมาต้อนรับข้า
ข้าอยากไปต้อนรับในท่าน แต่ชายคนนี้จู่ๆก็อยากให้ข้าปลดประจำการด่านการหู ถ้าข้าไม่ฟังเขา เขาจะปลิดชีวิตข้า
ช่างกล้านัก เจ้ารู้ไหมว่าด่านเฉียนหูตระกูลจูเป็นคนดูแล แล้วไง พี่จู ไอ้หนูนี่อวดดีมาก ข้าสงสัยเกี่ยวกับไอ้หนูคนนี้ เขาไปเอาความกล้าและความมั่นใจมาจากไหน เจ้าแข็งแกร่งมากแค่ไหน ให้ข้าต่อยเขาก่อน เจ้า เจ้า เจ้าตายแน่ ไม่มีใครช่วยชีวิตเจ้าได้
มีพวกเจ้าด้วยนี่นา กล้าดียังไงมาหยาบคายกับข้า รนหาที่ตาย
เจ้าบอกว่าเจ้าหนักสองชั่ง
โอ้พระเจ้า พวกเขามาจากไหน
ขอข้าถามเจ้าครั้งสุดท้าย จะปลดประจำการด่านทะเลสาบแห้งเหือดไหม
ปลดสิ ข้ากำลังจะไปปลดประจำการเดี๋ยวนี้ ปลดประจำการทันที
บุตรตระกูลทองคำกล้าดียังไงถึงได้หยาบคายนัก องค์ชายจะไม่อภัยให้เจ้า
องค์ชายเหรอ
อะไรนะ เจ้าคือองค์ชายเหรอ
ข้าเข้าใจแล้ว ท่านพี่ ท่านเปิดเผยตัวตนง่ายๆได้ยังไง
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ